คือค่ะทุกคน คือ ตอนนี้เรามาล่าท้าผี คือ เราอะไม่เคยเป็นใช่ไหมเรามีการ์ตูนใช่ไหมคือวันนี้มาล่าท้าผีเนาะ ไปดูกัน นะ ใช่ไหม
เมื่อกี้เขาเห็นอะไรผ่านมา
เฮ้ยผีทุกคนไปกัน
เมื่อกี้เห็นจริง
มามา
มาทุกคนขึ้นรถกันเอ็งอย่าใส่ ขึ้นรถ เอ้ยมันคือแบบนี้เราใครเนี่ย มาเร็วๆ
สวัสดีค่ะทุกคน เดิม วันนี้เราเจอแล้วค่ะทุกคนเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
ไม่ต้องกลับ
จะกลับดีไหมเพื่อน
เฮ้ยเมื่อกี้
สมมติตอนนี้เราก็ถึงบ้านค่ะทุกคน
ใช่